โอ๊ยผมผมฉัน
เอ้ย นี่คุณคุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย
โอ๊ย โอ๊ยผม โอ๊ย โอ๊ยคุณเริ่มหมอคุณอะติดผมฉันอยู่ โอ๊ยเอาออกให้หน่อยได้ไหม โอ๊ย
เออขอโทษนะคะ
เป็นผู้หญิงอะไร ไร้มารยาทที่สุด ถือแล้วมาเกะกะคนอื่น พี่น็อตพี่เป็นอะไรไหม พี่น็อต พี่จะเมาอะไรนักหนาเนี่ยฮะ
เปล่านะจ๊ะซันคือว่าพี่ก็แค่มองว่าผู้หญิงคนเมื่อกี้มันเป็นคนยังไงกันแน่อะเนี่ยดูดิไร้มารยาทจริงๆ พี่บอกเลยนะถ้าเธออยู่อย่างนี้แล้วก็ พี่ตบมันจะด่ามันทำอะกับแฟนพี่แบบนี้เลยนะนี่พี่ว่าซันจะไปสนใจผู้หญิงแบบเมื่อกี้เลย ผู้หญิงนิสัยแบบเนี้ย แถวเนี้ยมีเยอะแยะตายไปพี่ว่าไปกันเลยนะจ๊ะ ไปเถอะ ฮัลโหลครับ ครับคุณใช่ผู้หญิงที่ถือร่มเมื่อเช้านี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นี่ฉันเอง คุณกำลังยืนรอฉันอยู่ที่ห้องน้ำใช่ไหมคะ
นี่ นี่คุณรู้ได้ไงอะว่าผมอยู่ในห้องน้ำอะครับ
คุณก็หันหลังมาสิคะ ฉันอยู่ข้างหลังคุณ
เฮ้ย เอ่อ นี่ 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 คุณอยู่ตรงนี้ได้ไงอะ
แหม ไม่เห็นว่าคุณเนี่ยจะต้องระแวงเลยนี่คะ เราสองคนเนี่ยเป็นคนประเภทเดียวกัน ฉันว่าเราสองคนเนี่ยน่าจะพึ่งพากันได้นะคะ
คุณพูดแบบนี้เนี่ย ก็ไม่เห็นมีอะไรต้องเสียนี่ ต่างคนต่างได้กำไร
พี่น็อตพี่แต่งตัวไปไหนเหรอคะวันนี้พี่หยุดไม่ใช่เหรอ
อ๋อคือว่า พี่พี่พี่จะไปพบเจอลูกค้าซัน
นัดนอกเวลาทำงานเหรอคะ
ใช่จ้ะ พอดีว่าลูกค้าเขานัดพบกับพี่อ่ะเขาบอกว่าเขาจะมีโปรเจกต์ใหญ่ให้พี่ ถ้าพี่ไม่ไปแล้วก็พี่ต้องไม่ได้โปรเจกต์นี้แน่ๆเลยอ่ะ
ก็ได้ค่ะแต่พี่อย่าลืมนะคะว่าตอนเย็นน่ะมีนัดกินข้าวนอกบ้าน
<laughs> โอเคจ้ะพี่ไม่มีทางลืมหรอกงั้นพี่ไปก่อนนะเดี๋ยวพี่เสร็จธุระเมื่อไหร่เนี่ย พี่จะรีบกลับมาเลยนะจ๊ะ
โอเคค่ะ
ไปนะ ฮัลโหลจ้า จ้า พี่กำลังจะออกบ้านนะ ไปหาหนูไง โอ้ย เมียพี่มันไม่สงสัยหรอกมันโง่จะตาย โอเคนะจ๊ะเดี๋ยวพี่รีบไปเลย
พี่น็อต พี่ไปไหนมา นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว
นี่ซัน ท่านจะถามหาเวลาทำไมเนี่ยฮะนึกว่า สามสี่ทุ่มแล้วมั้ง ถามทำไมแล้วเมาวะเนี่ยคนเมาขึ้นไปนอนแล้ว
พี่น็อต วันนี้มีนัดอะพี่ลืมไปแล้วไง
เออ จริงด้วย ซันคือคือว่าคือว่าพี่ติดลมไปหน่อยอะแถมอีกอย่างลูกค้าเขาก็ ไม่ยอมให้พี่ออกมาจากงานด้วยพี่ต้องขอโทษด้วยนะ
ลูกค้าหรือว่าชูกันแน่ทำไมถึงมีรอยอยู่ที่คอ
ซันมันไม่ใช่อย่างที่ซันคิดนะคือว่าไอ้รอยที่คอน่าจะเป็นรอยรอยยุงกัดอะคือว่าพี่ไปคุยงานกับลูกค้าข้างนอกเป็นงานเอาดออะซัน
พี่คิดว่าฉันจะเชื่อคำโกหกของพี่เหรอ หลักฐานมันชัดเจนขนาดเนี้ย
นี่ซัน พี่พูดความจริงนะทำไมเธอไม่เชื่อฮะนี่ พี่ไปทำงานนะพี่ไปหาเงินไหมเธอไม่ได้ไปหาชู้หากิ้งมาสักหน่อยอีกอย่างพี่ทำงานวันเสาร์อาทิตย์อะเหนื่อยก็เหนื่อยต้องมาเจอเมียบ่นแบบนี้อีกอะ น่าเบื่อเว้ย
พี่น็อตกลับมาคุยกันให้รู้เรื่องพี่น็อต พี่น็อต โอ๊ย ทำไมช่วงนี้พี่น็อตทำงานเยอะจังเลยอะ หรือว่า ยังโกรธฉันอยู่ แต่ว่าไม่เป็นไรวันนี้เป็นวันครบรอบแต่งงาน ฉันทำเซอร์ไพรส์ให้พี่น็อตแบบนี้ความรักของเราต้องหวานชื่นแน่ๆเลยอะ เฮ้ย ทำไมพี่น็อตกลับมาเร็วจัง
อุ้ยพี่น็อตเดี๋ยวสิคะอุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกันค่ะ ฉันว่าไปในห้องกันดีกว่านะคะ
ในห้องเหรอจ๊ะ มามาห้องนี้จ้ะ
อุ้ยพี่น็อตพี่น็อตอุ้ยเบาๆสิคะโอ๊ยโอ๊ย
ทำไมถึงมีเสียงผู้หญิง แล้วทำไมต้องรีบขนาดนั้นด้วยอ่ะ
พร้อมแล้วใช่ไหมจ๊ะ
พร้อมแล้วค่ะ พร้อมตั้งแต่วันแรกที่เจอพี่แล้ว
พร้อมแล้วรออะไรล่ะ
นี่แกเป็นใครอ่ะ เข้ามาบ้านฉันได้ยังไง
เฮ้ยไม่ไม่ไม่รู้นะ ฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะ
ซันซันจ๊ะมันไม่ใช่อย่างที่ซันคิดนะเออว่าแต่ ซันมาอยู่ที่บ้านนี้ได้ไงอ่ะในซันบอกว่าซันออกไปเที่ยวไม่ใช่เหรอ
พี่น็อต พี่ตอบฉันมาสิ ทำไมพี่ถึงนอกใจฉัน แสดงว่าวันนั้นอะที่ฉันคิดมันไม่ผิดใช่ไหม
ไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะคะ คือว่าฉันเนี่ยเป็นภรรยาของ ผู้ชายคนนี้ค่ะ
หรอ แล้วเธอเข้ามาอยู่บ้านฉันได้ยังไง
อ๋ออ๋อซันซันคือว่าผู้หญิงคนเนี้ยเขาเป็นลูกค้าของพี่ไงซันจำได้ไหมเมื่อวันก่อนน่ะที่พี่บอกว่าพี่ไปเจอลูกค้า ใช่ใช่คือว่าเขาอะอยากได้บ้านในโครงการ ที่เราอยู่เนี่ยพี่ก็เลยพาเขามาดูบ้านเรา พี่ต้องขอโทษซันเลยนะที่พี่ไม่ได้บอกซันน่ะ
พี่น็อต พี่เลิกโกหกได้แล้ว แล้วทำไมตัวพี่ถึงมีกลิ่นน้ำหอมของผู้หญิงคนนี้
ซันจ๊ะซันจ๊ะพี่ต้องขอโทษซันด้วยนะคือว่าคือ คือพี่โดนเขาบังคับอะพี่มีทางเลือกอะซัน
ไอ้บ้า แกเป็นคนยอมฉันเองไม่ใช่เหรอ ยังไม่น่ามาโทษฉันอีกอะ
โอ๊ย พอ พอกันทั้งคู่นั่นแหละ พี่น็อต พี่รู้ไหมว่าวันนี้เป็นวันครบรอบแต่งงานของเรา ทำไมพี่ถึงทำกับฉันแบบนี้อะ แต่ช่างเถอะ คอยดูนะ ฉันจะฟ้องพวกแกสองคน เอาให้ไม่มีที่อยู่ในสังคมเลย คอยดูเหอะ
ซัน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 อย่าฟ้องนะซัน ซัน
เว้ย
โอ๊ย
เพราะแกอะไรฉันถึงจะโดนฟ้องเนี่ย
เธอไม่เหรอที่มาอ่อยฉันน่ะ
เฮ้ยเพราะแกนั่นแหละ
ไม่รู้แหละซันซันซัน
ไอ้บ้าหยุดเดี๋ยวนี้นะ